ทีแรกก็ว่าจะไม่มีเรื่องเล่าแหละ ตอนนี้ที่มีประเด็นข่าวดังก็คือ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ รักๆเลิกๆของ บรรดาคนดังเขา ทีนี้เราก็เลยกลับมาคิดถึงเรื่องความรักที่ผ่านมาของเราบ้าง ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไง ก็อาจจะเคยแบบ มีแฟนมาหลายคน แต่ แต่แบบที่ เอ่อ คบแบบจริงจังแล้วเป็นพ่อของลูกก็คือมีคนเดียว มีคนเดียวก็คือพ่อของลูกที่ ที่ ที่ ที่มีลูกด้วยกัน ที่มีลูกด้วยกัน เพราะว่า เราพลาด เอ่อ พอเราพลาดมีอะ เราก็ไม่ได้มองว่า เอ่อ ลูกทำให้ชีวิตเราพังหรือชีวิตเรามันแย่ลงหลังจากที่เราพลาด เราคิดว่าสิ่งที่เราพลาดไปนั่นน่ะ นั่นคือบทเรียนชีวิตที่ดีของเรา เขาคือสิ่งที่ ลูกคือสิ่งที่ถูกสร้างมาเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจและกำลังใจที่ดีในการใช้ชีวิตของเรา ตั้งแต่ที่ พอรู้ว่าท้องแล้วก็มีลูก เราก็ซื่อสัตย์มาโดยตลอด และก็ทำหน้าที่แม่ที่ดีมาโดยตลอด ในระยะเวลาสิบกว่าปีที่อยู่ด้วยกัน ไม่เคยนอกใจเลย ไม่เคยไปไหนเลย อยู่แต่บ้านเลี้ยงแต่ลูก ทำแต่งานหาแต่เงิน พ่อของลูกแทบจะไม่ได้ support อะไรเราเลยด้วยซ้ำ มีแต่เราที่ต้องคอย support เขาตลอดเวลา คนอื่นอาจจะไม่รู้ อาจจะไม่เห็นแต่เราอะ รู้ตัวเราเองดี ซึ่ง ซึ่งมันเป็น มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ทำให้ เอ่อ ความรักมันต้องจบลงด้วยเหมือนกัน เพราะว่า มันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจน จนเราทนไม่ไหว จนมันเกินจะอดทน ในระยะเวลาสิบกว่าปีที่อยู่ด้วยกัน เราไม่เคยนอกใจเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยคิดที่จะแบบ คุยกับใคร ยุ่งกับใคร เราสิ่งเดียวที่เราทำคือตั้งใจทำงาน หาเงินแล้วก็เลี้ยงลูก เพราะว่าเรามีลูกสองคน เอ่อ เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ มีเรื่องผู้หญิง เพราะว่าเขารู้ว่าเราไม่ชอบ แต่ แต่นอกจาก นอกเหนือจากเรื่องผู้หญิงคือเขาเอาหมด เขาทำหมดอะไรที่ว่าไม่ดี เพราะฉะนั้น แล้วหลังจาก ที่เลิกกับพ่อของลูกมาเราก็ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าแบบ อยากจะมีแล้ว เพราะว่า เราเคยผ่านมันมาแล้ว เราก็รู้ดีว่ามันเป็นยังไง ความรักมันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น มันไม่ได้ดีขนาดนั้น มันไม่ได้ทำให้ชีวิตแบบ ดีมาก อะไรอย่างเงี้ย คือไม่เลย ความรักไม่ได้เป็นส่วนน้อยมากในการใช้ชีวิต สิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตของเราคือตัวเราเอง ความเข้มแข็ง ความพยายาม ความอดทน และความตั้งใจในการทำงานหาเงินเลี้ยงลูกมาตลอด แล้วซึ่งทุกครั้งไม่ว่าเราคบกับใครหรือแฟนคนไหนที่ ที่ ที่เราสามารถเรียกว่าแฟนได้ เราไม่เคยนอกใจใครเลย เป็นคนที่ชอบคุยทีละ ค คุยทีละคน คบทีละคน คือต้องเลิกกับคนเก่าก่อนอะ ถึงจะแบบอยากคุยกับคนใหม่ อย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบว่าคบเผื่อเลือกหรือแบบคุยกับคนนั้นคนนี้ไปทั่ว อืม ขี้เกียจ เป็นคนที่ขี้เกียจแบบไม่ชอบคุยโทรศัพท์ ไม่ชอบตอบแชต คือแบบแค่คนเดียวก็ขี้เกียจตอบจะแย่อยู่แล้ว ทุกวันนี้ก็เลย ไม่ได้ตอบใคร ไม่ได้คุยกับใคร ไม่ได้ยุ่งกับใคร เพราะมีความรู้สึกว่าแบบ ขี้เกียจ ฉันขี้เกียจมาก ฉันไม่อยากจะแบบวนเวียนไปเจอเหมือน เหมือนเดิมแล้ว แล้วคือไม่ได้หมายความว่าผู้ชายทุกคนจะไม่ดี เพียงแต่ว่ามันเบื่อ มันเบื่อที่จะแบบ เวลาเรามีใครสักคนเข้ามาในชีวิตอะ มันจะมาคิดแค่เราคนเดียวไม่ได้เว้ย เดี๋ยวคนนั้นก็ต้องมาอย่างงี้ เดี๋ยวคนนี้ก็ต้องมาอย่างงั้น เดี๋ยวคนที่เขาเป็นแฟนเราเขาก็ต้องแบบมีเอฟเฟกต์อะไรมาอย่างเงี้ย เออ เรารำคาญเว้ย เรารำคาญในส่วนนั้น ความขี้รำคาญของเรานี่แหละเป็นเหตุ ที่ทำให้เราต้องอยู่คนเดียว ไม่มีใคร เอ่อ ไม่อยากเจอความรักที่ดี ผู้หญิงทุกคนน่ะอยากเจอ แต่หาแล้วมันไม่มี ยิ่งคนสมัยนี้นะ เข้าหาเราเพียงเพราะเรื่องเงิน เราก็เลยไม่ค่อยอยากจะแบบ ยุ่งกับใคร เบื่อแล้ว เบื่อมาก เบื่อที่สุด แล้วส่วนมากที่จะเจอก็คือที่ผ่านมานะ ที่แบบ คนที่จะคบเป็นแฟนก็คือ มีแต่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ มาก ๆ ก็เลย ไม่อยากเอาใครเป็นแฟนอะ ตอนมาจีบก็ดีอะ แต่พอเป็นแฟนแล้วคบกันแล้วมันอีกเรื่องหนึ่ง ก็เลยเบื่อ อืม อยู่คนเดียวดีกว่า โคตรสบายใจ โคตรดี โคตรมีความสุข จะไปไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ จะไปแรดที่ไหนก็ได้ค่ะ เออ ไปคนเดียวไม่ตาย ไปไหนคนเดียวได้จน จน จนชินแล้ว เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้ว ตัวเองก็มีเพื่อนเยอะแยะมากมาย แล้วเพื่อนเราก็รักเรามากๆ แล้วเราก็เหลือ ทุกวันนี้ก็มีแต่เพื่อนแบบที่ดี ที่จริงใจ แล้วก็น่ารักกับเราที่สุด เพราะฉะนั้นเราเลยไม่เคยรู้สึกว่าเราต้องการใคร ยังหาข้อดีของการที่จะมีแฟนคนต่อไปไม่ได้ ถ้าคนนี้ยังไม่สามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้หรือ หรือดีได้ไม่เท่าเพื่อนเรา หรือระหว่างที่ เอ่อ ในเมื่อเพื่อนเราสามารถแบบซัปพอร์ตเราได้ทุกอย่าง แล้วแฟนเราให้ไม่ได้ เราก็จะมีแฟนไปทำไมถูกไหม เออ เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้ามีแฟนที่ดีที่มันสมควรจะมี ใครก็อยากมี แต่ถ้ามีแล้วมันไม่ดี ก็ไม่มีใครอยากมีใช่ไหมล่ะ เนาะ